ดูสภาพนะคะ ลงจากเขาภูลังกามานะคะเนี่ย ขาลากมาเลย <sighs> มากับรถคู่ใจนะคะ มอเตอร์ไซค์ อยู่ใกล้ๆนะคะ ก็ไม่ไกลมาก วันหยุดก็หาอะไรพัก พักสมองบ้าง ทำงานมาก็ทั้งอาทิตย์เนาะ วันหยุดยาวนะคะ ช่วงนี้สามวันเนาะ อุทยานช่วงนี้ก็คนเยอะมากเลย ขึ้น ขึ้นไปเยอะนะ แล้วก็ลงมา เหนื่อยมาก ไม่ไหวร้อน นั่งพักก่อนกลับนะคะ น้ำโพ น้ำตกตาดขามตอนนี้ก็เขาปิดปรับปรุงนะคะ เลยต้องขึ้นมาน้ำตกตาดโพนะคะ ร้อน แต่ว่าก็มีลมเรื่อยๆนะ บรรยากาศ อันนี้ก็เป็นจุดจอดรถของเรา ก็นั่ง นั่งพักก่อนแล้วค่อยกลับแล้วกัน ถ้าใครจะมานะคะ หนึ่งก็คือเตรียมพัดนะคะ เตรียมพัด เตรียมหมวกนะคะ เตรียมน้ำ ใส่กางเกงแบบไม่ต้องใส่กางเกงยีนมานะ รู้สึกว่ามันจะร้อนมาก ใส่เอาแบบกางเกงที่แบบลำลองอ่ะ ใส่สบายๆเดินขึ้นเขาอย่างเงี้ย โอ้ดูดิแมงอะไรก็ไม่รู้ แมงตัวเนี้ยเยอะมากเลย ชอบบินเข้าตามาก เจอไปหลายตัวแล้วเนี่ย ร้อน อืม น่ะ มาติดที่ตาอีกแล้ว รถนักท่องเที่ยวเยอะนะวันนี้จะให้ดูนะคะ เดี๋ยวนะคะ จะให้ดูนะ เยอะมากเลย นู่น อันนู้นก็ทางขึ้นนะคะ ทางขึ้นอุทยาน ทางขึ้นจะไปทางนู้น